ป้าดเปิดมากับพ่อของกินพี่น้อง กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บสุขุสุคนสมุสุบอน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสิมาย่างใส่ ใส่หมูสองโล นี่
ตีมา
อืม ย่างใส่ แม่น้องมดกำลัง ตำน้ำจิ้มกอกๆอยู่ หมุดจอมาเลยพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อ นี่โตอย่างสุกแล้วของกิน
เอาลูกป้อนเลยมาลูก
อืม ไผ่ลูกว่าวแล้วมันสิใหม่แล้วเนาะเป็นสี่แล้วเนาะ อืมตอนตอนนี้มันแห้งมันก็เลยไผ่ลูก ป้าโตกับแก้มเนาะคือสิคักพี่น้อง หมุดจอมาเด้อหมุดจอมาเด้อ นี่ พี่น้องคนเห็ดอันพี่น้อง คนเห็ดเจียวซีฟู้ดสูตรมั่วของเพิ่นเด้เพิ่นว่า เออ
คนไม่เคยเห็น
เบิ่ง จะกินได้ไหม
เออแซ่บแซ่บ แซ่บแต่ว่า
อืมแซ่บ
แซ่บเดี๋ยวนะ
แล้วอะไรได้ทางนี้
แซ่บก็แซ่บเอาแล้วเนาะ
รออีกหาสิบเดี๋ยวจังออกไปกิน ไม่ใช่ว่า อืม
อีลิกได้ติดเข่าได้ตัวไหนได้ โอ้ยแม่ญาติได้
พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง กินข้าวแรงรอบแรง
มาละ
รอบค่ำ แต่กี้ว่าสิน้องลุงมาจังสิย่างวะก็เลยนานมาห่วย ย่างก่อนแล้วหิวแล้ว หิวแห้งเอาออกรถซ้ำนี่ก็ได้
แดงมาแบบเบิดมือเลย
พี่น้องเอ้ยอันคั่วกับหกในหลายเติบเด้อเพราะว่ามัน จะอิหยังสลมุนวุ่นวาย ต้มหนังหมูอะนะ เสียไปซอยใส่ลาบหมูอยู่พี่ชายยุดยุดยุดนี่ใส่ถ้วยนั่น
ถูกเนาะ
อืม
ไปไปไหนเนาะ
อืม แก้วเยอะเกินไปหรือเปล่า
อะไรยังไง เปื่อยค่ะพี่ดา
เปื่อยแล้วบ่ อืม
น้ำโมนะ โอ้ยกูตกใจเด้ มันเป็นในนี่เพราะฉะนั้นกับเบื้องนะ เป็นอย่างง่วงหุบเลย เอามันโมเน่มันสุดเด้ มันสุดกันแล้วนั่นแหละ เริ่มสุดถึงขักแล้ว
อืม หมุดจอมาหน่อยแม่อืม
จังหน่อยก็ซอยน้ำโมจับเรียบร้อย
เอาเจลจะมาหน่อยแม่นี่ยาย อืม ป้าโตคือมาดำคลือคืออะไรเนี่ย มันเผาหมูบ่หรือมันย่างอะไร อืม ป้าโตเผาหมู เผาใส่หมู
ไปเผาให้มึงนะ
อืม
เขาพาเผาปลามันเผาใส่
อืม แล้วอะไรพี่น้อง เด้เคียงหันเอา ติบข่าวนำเด้อ
เอามาอีกที่สาวนะ
<laughs> อย่าอยากข่อยกับเจ้าเด้ ไป แม่ครัวหัวป่วนสองคนเอา มาอีกแล้วเฮ้ย กิน
นี่มันไม่กลัวมันบ่อยไม่กลัวมันมัน
รอบสองไปนะ
ทั้งหั่นทั้งกินโลด
สบายดีพี่น้อง
ขีดดำนี่
สบายดีพี่น้อง
นี่บ่มันเจ็บเจ็บมันมีขีดดำยืมแน่ ป้ากินข้าวอิ่มมันรอดใส่มาก
น้ำ
สบายดีป้าลูก
นี่อะไรเนี่ยดำ
ขีดดำ
นะมันดำ
ระวังอันนี้ออก
ใช้เอิญมาจริงนะลูก
เช็ค
มาเลยท
มันกับบุญนำ
ำยังสีย่างอะไรอยู่ อืม กินโลดกินบ่เบิดดอกนี่กะสิไปย่างไว้อีก
โอ้ย
แม่น้องมอดพี่น้องเป็นคนหั่น ทั้งหั่นทั้งกินน่ะแม่ยาย เออ
ก่อนพัวนำเลยเฮ้ย พัวไปพัวมันได้
ขามาร้อย นี่ข่าวข้างป้านี่เร็วๆเร็วอย่าไปหาใบกินนะ นี่ ข่าวมองทิพข่าวนี่
แมวพ่อแมว ทั้งไก่ทั้งหมา
ข่าวไหม หามมา บ่อยู่
สวัสดีปลูกก่อนที่ลูก
ไป เอามาพี่
มานั่งมานั่ง
เอาโทรศัพท์เก็บก่อน
ยืนน้ำป้าถามแม่ไปเปลี่ยนส่งเขา
ปิดมา
กินแล้วกินแม่ไหนกินแม่ใส่หมูน่ะ
ยัง
เอาเสียงลูก
โอเค
เอาเอาเสียงลง
บักเน่ามึง
เอาเสียงลงลงละ
มันหลาคนหู
ลงละ
เอาไปแม่ไปเปลี่ยนส่ง
ลงลงลง
ลง
ลงเสียงมัน
เดี๋ยวในขี่ไปผ่าน
ขึ้นก่อน มินี่เจ้าก็กินจ้ะ เจ้าบ่กินขี่มันบ่
แล้วมันขี่เดียวได้ใส่หนึ่ง
มาลงละ
ยัง
แซ่บ
ก็เพื่อนขี่ไปตาย
ลงลงลง
เก็บโทรศัพท์
เก็บเก็บ
ไป
อย่าพานโอ้ยนะ
นั่งลง
เบียดเอ้ยมาขาเบียด
ลูกเวียดว่าเป็นว่าว
ลาลา
อืม ลองยัง
ลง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 
กินไม่นั่งเขา
มาลงลูกอ่ะ
ลง
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
เอาละเทนไปได้สาวเนี่ยจะลงไปทามใจแดกบ่เรื่องเรื่องอันเป็นนั่นนะบ่จะรอบ่มานะเรื่องว่าอะไร
อาการมันก็บอกว่าสองเดือน
เต้งก็ว่าอยู่กับ อารมณ์เธอก็อยากขึ้นเซียวแห้งขนาดได้สวย
ไปหาหมอ
สองเดือนนะ
เข้าน่ะม่านอีร้อยจนเดือนที่สามเบิดแนวแต่แต่เหนียวน่ะยวนหาอันหกอัน
ใกล้เสือหนึ่งเห็นเสือสองเห็นเสือหนึ่ง
บ่เธอน่ะท้องเถื่อดิท้องเถื่อบ่เถื่อหนึ่งบ่กินข้าวแล้วรอบเที่ยง
มันจะเตะเขาจะไปตรวจ
เออ เขาบอกว่าตรวจยังบ่เช้าเธอเธอ
อยู่อยู่อยู่
เธอยันยอมหับบ่ได้มันจะ
เด้อปลาลูกเอ้ยกินข้าวกันเด้อ
เขาไม่พอที่ไหน
แหละ ไปตรวจที่น้ำมูหมอถึงที่
เรากินข้าวอยู่บ่เว้ยคนตัวไหน
เห็นเลยเลยนะเอาใจเต็ดปกๆ
เห็นเลยแหละมันก็เห็นก็เจ้ามาแบบนั้นเขาให้อยู่
นะ
เขาอยู่ลูกว่าอะไร
อะไร
อยู่แดกแล้วมันก็อยู่ดอก
ยังยังบ่ทันฮู้แต่ว่า แค่แค่สันนิษฐาน
เออ
จำเดือนเพิ่นบ่มาสองเดือนปลายเลยเนี่ย
เออ
สันนิษฐานเบิ่ง
โอ้ห้ามไปสองเดือนมันนี่มันเหมือนห้ามแล้ว
ท่านบ่ได้กินยาอยู่ว่ะเนาะ
อืม
ห้ามเลย
ท่านแบบบ่มีลูกบ่มีผัวอะไรห้ามเออเขาเคยเป็นปีหนึ่งเป็นแต่หนึ่งค่ะ
ว่ามันไม่รู้ว่าเพื่อนมันโมเม่กันสิ
หาหกเดือนเป็นเถื่อ
เป็นอีหยัง
เออหากบ่มีลูกบ่มีผัว
เนาะ
อร่อยไหม
ก็ยังว่าห้ามอ่ะ อันนี้ผัดมีลูกมีผัวพระเจ้าผัด
กินข้าวน้ำแซ่บ ใส่ข้าวน้ำ อย่าเที่ยง
เลี้ยง
มือมันต้องมาเรื่องกันดื้อนะอยู่กับไอ้มอส
นี่เด้ ใส่ขาวยุ
กินข้าวน้ำน้ำเป็นพญา
เออตัวนางเออ
ว้าว
เฮ้ยมันบ่นังมันเลย
โอ้อันงานเยอะมากเลยอาเทนมันจะเตะเฮาบ่ได้นะ
นี่
เอ
ย่าอะไรลอย
มันดื้อคือยังอีโอ้ว่ะ
แม่ไปเปิดปิดน้ำนะลูก
ตีนใส่โอ้ยว่ะ
นางมันก็สิลาบใส่กันนะวะ
มา เอาเสือแขนเอามาน้องใส่เลยลูกเสือบาง
เอ้ยแซ่บบ่แซ่บ แซ่บขนาดเลยใส่หมูใส่อ่อนบ่แซ่บ
มาหลามา
แซ่บเยอะ แซ่บนั่งดีๆงาม
โดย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  หลังดิ
เอาข่าวสารน้ำกันจะมันแซ่บนะ
โดยโดย
จะบอกคือจะได้เนาะ
บางเอื้อได้ล่ะ อย่าปลา
บอกกินบอกกินจะกออกไปนั่งอยู่นอกจะบอกกิน
อย่าปลานะ
ไปเอา
โอ้ยปลาลุงบ่แพงเด้อแนวนี้
ใส่สีพัง
บอกกิน
ไปเอามาเมียมเทียน
ปลาดูเด้อว่าเด้อ
เอาข่าวสารน้ำ
เอาย่อเลยไปเชิมไปเชิมนี่
ไปไป
แกก็ลูกเขา โจมกันมา
วันนี้นะปะลูก
กินกับข้าวเลยเด้อหน่อย
มึงต้องใส่เป็นคนเจอแล้วของสามเถื่อนหรอจ๊ะเอ้ย
โอ้ยของผู้เจ้ามันแต่ผัก
แซ่บขนาดเลยยังมา
เนาะ
เจ้าพากันผัก
แซ่บเลยแซ่
โอ้แต่เพิ่นเพิ่นแหละ
บ
อ่ะมึงซิดอ่ะมึงซิดมันเข้าตา
จับ
ตาได้ลูก
เลยเนาะ
บอกว่ายาซิด
ร้อยเอ่ะอิหยังเฮ้ยอันนี้
หาข้าวน้ำ
เฮ้ยอิหยังอันนี้นะ
เอาไปก็แบบ หาข้าวน้ำ
เขายังยินอยู่นะว่าไว้บ่จืด
มันเละออกแต่หึง
แซ่บหาข้าวน้ำสองคำ
จะขายไหมสองคำ
สอง
จะต้องครับ
เอาปาก
ร้อยกินกับข้าวบ่ลูก
เร็ว
เอาอ้าปากเปิดใส่ให้
อาปลาเอ้ยป้อน
ให้ปลาว่าเด้อเฮ้ยซอยนางหมูน่ะเด้อมาลำหลัง
กะได้ ไม่ได้ยาก
ข้าวที่ข้าวประจำที่จ้ะนะ
อีดอกว่าระเบียบปุ๊บ
ยังบอกเฮ้ย
ปีใส่เบิร์สกร
โอ้ยให้ว่ากินข้าวอิ่มแหละย่อมาให้ยังเพราะว่า
มาชิมมึงแล้วมันแซ่บ
บ่แม่นซีมแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ากับแม่น่ะไปกรุงเทพหรือเปล่า
ยัง ตัดขึ้น
โอ้
ไปแล้วมันจะกินดองมืออื่นมืออื่นดิซุย
อันนี้สิ
อืม
สามคำ
บ่จักเลย
ตั้งกินตั้งหั่นเลย
เออ
มาทดออกผิดมาอาทิตย์กว่า
ยุกิน้อยคือบ่กินมา
พอแล้วก็แต่งเลย
พอพร้อมกินพร้อมกินหนีพ่อ
ทอดก็ได้ค่ะ
ขึ้นหมื่นหนึ่ง ยืมมาให้สองหมื่น
อืม
งานแต่งน้องมอด
พอดี ขายง่วงง่วงแบบว่าขายง่วงอยู่ตัวนึง
อืม
ขึ้นพ่อมือหนึ่ง
โดย
นี่
ก็หมื่นหนึ่ง ขายคอสองล้าน
อืม
อืมเหล่าซองตุ๊ก
เอาสองตุ๊ก
งัว
งัวตัวหนึ่ง
งัวตัวนึง
มือมือแต่งหน้า
หมูตัวหนึ่ง
มือแต่ง
คำ คำก็มีบ่
ทำดิ
คำบ่มี คำมีให้มันแล้วเลยมันบ่มี
อืม อืม
อืมบ่มีนะมันดีแล้วค่ะ
อย่าลืม
เป็นบ้าแล้วอ่างเลยปวดหัวเลย ร้ายร้าย
ทั้งผักทั้งกินพี่น้อง
ดู
เป็นหนีนะบ่เงาเขาว่ะ
กินอย่างแซ่บ
เฮาหลายนะบ่คัน
เฮาไรนะบ่คันเป็นหนีนะบ่ได้เงาได้แบบเฮ้ย
อย่าว่าได้คันมีเฮานังคันอยู่บดคืน
อืมเงาเงาเงา
ไม่นวดมานี่
ฮะ
มันสิไปเงาจังได้ขีด
อ่า ไม่ใช่นวลบ่ไม่ใช่เงินคือกัน
อ่า
เงาได้ติดหนีเนี่ยเห็นบ่เบียดจัง
เฮาไลฟ์อันยังก็เฮาไลฟ์บอกขั้นเถอะ
อืม
บอกขั้นจังได้จะไปอยู่ในนอน
ที่นี่บ่เหงา ที่นี่บ่เหงาเฮาหลายบ่คัน
เพิ่นว่าเพิ่นว่ากับลูกชายเพิ่นเด้เว้ากับอีพ่อหั่นน่ะ
มันแม่นพวกพระเจ้าอีได้
กูว่าแล้วว่าซั่นสู้นั่นหนีร้ายกับ
มันหลายๆ ทำเขาขั้น
หนีร้ายบ่เหงาเฮาร้ายบ่คันสู้นั่นว่าซั่นเว้ากับอีพ่อ
ไต่นะ
เว้ากับพ่อตุ้ยอยู่ใต้นะ
แล้วเมื่อกดมันบ่เด่น
เออเมื่อก่อนมันใส่หนีก่อนว่าซั่น
เออ
ไปแล้วไปเลย
กลแล้วเด้เฮ้ยหากับกลทั้งลูกแล้วส่วนหนึ่ง
บ่จักแนวเห็นตาปากก็
กิโลเท่าไหร่วะผมหมดเลย
เขาขายโลเท่าไหร่จะบ่
กิโลถึงเท่าไหร่
จักโลเท่าไหร่เฮาก็บ่ได้ถาม
ต้นละสี่พันบ่วะ
เอาพี่น้องเวลาคลิปนี้
มามาให้ป้าอุ้ม
สบายดี
ก็ได้นะ
หืม
ไปกูยังบ่มีหม่องซอยนางนะมึงอย่าเผาแนมให้เขากินสายอิ่มก่อน
เนี่ยผมสู้
ถ้าสนใจกิบดำไปหากิบดำ
พี่น้องมาวันนี้ก็สิเขา สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเขาไปกินก่อนเจ้าหน่อยบ่สิบ่ทันเลย
ถ้าติ้งกิบดำอยู่ตาแหวนจะมีเยอะ
อ่าลาเด้อปลาลูกเด้อ
พบพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
กิบดำอยู่ตาแหวนจะมีเยอะ
ในหัวฉันไม่มี ฉันไม่ใช้กิ๊บดำ
เฮ้ยบีบดำ โอ้อยากให้ว่าบีบซิ้วหายเจ็บในหูนะ มันอยู่โกนหูป่ะ
เจ็บแล้วคน
อืมสู้กับบ่ได้
มึงก็อย่าไปสู้